สวัสดีผู้ชมทุกท่านผม KirbyNepu และนี่คือเกม Project Zomboid part ที่ สอง แล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราอยู่กันใน Challenge เอาชีวิตรอดให้ได้ สาม วัน โดยที่ถ้าเกิดว่าผมตายเมื่อไหร่ก็คือคลิปจบทันทีนะครับ โอเค ผู้รอดชีวิตคนที่ สอง นะครับ ชื่อ แอลลี่บอน ดูซิว่ามี skill อะไรบ้าง Restless Sleeper Dexterous แล้วก็ Stout นะครับ อืม คนนี้น่าจะมีปัญหาเรื่องการนอนนะ ผมว่าแต่นอกนั้นเนี่ยเป็นคนว่องไวคล่องแคล่ว แล้วก็ค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียว step เดิมนะครับ ผมจะต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ ฉะนั้น เรามาหาของกันก่อนเลย ข้าวโพดยังสด ส้มยังสด อืม ของพวกนี้น่าจะคล้ายๆเดิมนะครับ ผมว่าเท่าที่ดูสภาพแล้วเนี่ย ผมเก็บพวกอาหารไปก่อนแล้วกัน ดูซิมีอาหารอะไรน่ากินบ้าง เอาพวกที่แบบกินได้เลยแล้วกันเนาะ เช่น ซีเรียล แล้วก็ดูซิมีอย่างอื่นอีกไหมอืม ผมจะเลือก โอเค ได้ละ Mac and Cheese โอเค เอา Mac and Cheese ไป เอาไปให้หมดเลย อืม แล้วก็เปิดไฟได้ปะเนี่ย โอเค เปิดไฟได้นะครับ ผมนึกว่ามันจะมืดแปดด้านซะทีเดียว โอเค ดูตู้นี้สิ ไม่มี ไม่มีนะครับ บ้านหลังนี้ล่ะ มีอะไรเปล่า แบตเตอรี่ Electric Wire Light Bulb Rope Shell Suit Jacket ดูแล้วไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับ อืม แต่จะว่าไปแล้วผมชักเริ่มสงสัยแล้วว่า ไอ้เจ้าบ้านหลังเนี้ยมันบ้านหลังเดียวกันกับตัวละครตัวแรกหรือเปล่า Crossword Magazine Empty Notebook First Aid Volume ทู อุ๊ย Skill Book Skill Book เลยเหรอ อืม ยังไม่เอาแล้วกัน ผมว่า priority หลักของเราคือหาอาหารนะครับ เปิดดู map ก่อนเลย อ่า ยังเป็น map เดิม ต่อจาก part ที่แล้วนะครับ แสดงว่าตอนนี้ผมน่าจะอยู่ในบ้าน อ่า ผมอยู่ในบ้านหลังเดียวกันครับผม บ้านที่ผมเกิดมานะครับ เป็นหลังเดียวกันหมดเลยตราบใดที่ผมเลือกจุดเกิดจุดเดิม แสดงว่าอย่างนี้ คนก่อนเนี่ยมันเอาไฟฉายไปแล้วนะครับ ฉะนั้นรอบนี้ก็เลยไม่มีไฟฉายนะครับ โอเค ผมว่าเราน่าจะงานหยาบ โอ้โห มืดขนาดนี้ผมย่องและมองไม่เห็นรอบตัวด้วย โอเค ผมว่ามันน่าจะงานหยาบแล้วแหละ เหมือนเดิมครับ เป้าหมายเดิมของเราตอนนี้คือเราจะต้องหาต้องหาอาหารนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวดูก่อนแถวนี้มีหมู่บ้านอะไรบ้าง นอกจากอาหารแล้วเราก็ต้องหาอาวุธด้วย เพราะว่า part ที่แล้วเนี่ยกว่าจะหาอาวุธเจอก็ไม่รอดนะครับผม เรียกได้ว่าไปกันถึงป่าเขาเลยทีเดียว อันนี้คืออะไรเนี่ย เยอะซอมบี้มา เยอะ เยอะ โอเค ซอมบี้มาครับ เยอะ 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 แล้วผม ผม ผม โอเค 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 มันทะลุมาได้ปะ ได้นะครับ ชัดเจน ผมเพ่นก่อนเลยครับ อย่างนี้ ไม่อยู่แล้ว โอ้โห ทำไมตอนกลางคืนช่างอันตรายแบบนี้ อ๋อ ผมจำได้แล้ว เพราะว่าตัวละครตัวเรียกไอตัวที่แล้วของผมอ่ะ มันแตกไปตอนกลางคืน ฉะนั้นพอผม continue ต่อ มันก็เลยเป็นตอนกลางคืนนะครับ โอเค ผมแล้วเขาจะ เอ้ย ซอมบี้ เอ้ย ตัวนั้นมา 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 โอเค ผมว่าแถวนี้ไม่ ไม่ปลอดภัยอย่างรุนแรงครับ เดี๋ยวผมจะต้องรีบหนีก่อน นะ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีบ้านอยู่แถวนี้เปล่าให้ผมไปพักผ่อน ข้ามรั้วก่อนเลย ซอมบี้ไม่น่าจะข้ามรั้วมาได้นะครับ โอเค ผมเช็คก่อนเพื่อความชัวร์ มันข้ามมาได้ปะ โอ้โห มันมืดขนาดนี้ผมมองไม่เห็นเลยอะ เฮ้ย ซอมบี้ข้ามรั้วมาได้นะครับ โอเค บ้านหลังนี้ผมจำได้ว่ามีซอมบี้ตอน part ที่แล้วนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นบ้านหลังเดียวกันนั่นแหละ ผมส่องเช็คก่อนเลย ผมไม่ไว้ใจอะไรเท่าไหร่อ่ะ ซอมบี้ป่ะ เย้ย ตกใจ โอเค ผมว่าตอนนี้เราต้องจัดการเรื่องซอมบี้ก่อน บ้านหลังนี้มีซอมบี้ป่ะ โอเค มันมีเสียงนะครับ มีซอมบี้ตรงนี้ด้วย เย้ย โอเค เดี๋ยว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 ก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ดูท่าจะไม่ปลอดภัยนะครับ เริ่มเกมมาผมก็งานเข้าแล้ว ผมรู้สึกว่าตอนผมอัดคลิปออกมามันอาจจะค่อนข้างมืด เดี๋ยวผมจะพยายามปรับแสงให้หลังจากอัดคลิปจบนะ แต่ก่อนอื่นเลย ผมเช็คบ้านหลังนี้ก่อน ซอมบี้มันเกิดใหม่เปล่าอ่ะ อย่าได้เกิดใหม่ใช่นะ jump scare เปล่า เย้ยตกใจ โอเค ปิดประตูครับ ผมจำได้ว่า part ที่แล้วเนี่ย ประตูบานนี้มีซอมบี้นะครับ บานที่ผมเอา cursor ไปชี้อยู่เนี่ย ฉะนั้นเดี๋ยวก่อน เอ้ยเอ้ยทีวี ทีวี ทีวี ดูทีวีซิ ทีวีมีอะไร ผมปิดก่อนเลย ผมไม่ไว้ใจอะไรทั้งนั้นครับตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้ซอมบี้มันไล่ล่าเราอยู่นะครับ เฮ้ย Blue Pen Comic Book Fishing แต่ว่าไม่มี ไม่มีอาวุธครับ โอเคไม่เป็นไร ผมว่าผมค่อยๆก่อน ผมย่องก่อน แล้วผมค่อยๆไล่เช็คเลยนะครับ ค่อยๆเลย ผมจำได้ประตูบานเนี้ยมีซอมบี้ นั่นไง นั่นไง เหมือนเดิม แสดงว่าซอมบี้มันมันเป็น persistent ใช่ไหมเนี่ย อย่างเงี้ย ผมเดาว่านะ แสดงว่า world ที่เราอยู่เนี่ยเป็น persistent world นะครับ ก็คือมันอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะครับ ไม่ว่าตัวละครจะเป็นตัวละครใหม่เก่าหรือยังไง โอเค ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ถ้ามันล็อกอยู่มันอาจจะเปิดออกมาไม่ได้ ฉะนั้นเดี๋ยวผมเช็ครอบนี้ก่อน มีแต่อะไรเนี่ย กระป๋อง กระป๋อง โอ้โห เฮ้ย น้ำ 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 เก็บไปให้หมดเลยน้ำ โซดา เก็บครับ โอเค มันยังออกมาไม่ได้ใช่ป่ะ เอกแผนเก็บ เก็บ ขวดเบียร์ ไม่เอาครับ กินแล้วเมาไม่ดีนะครับ อาจจะไม่เป็นผลดีต่อ survival ของเรา ส่วนประตูบานนั้นก็ช่างมันนะครับ โอเค ผมเปิดไฟก่อนเลย โอเค สว่างขึ้นแล้วนะครับ แต่แน่นอนว่าประตูบานนี้ก็ยังเขย่าเหมือนเดิมเพราะว่าซอมบี้นะครับ ผมว่าหลังนี้ไม่มีอะไรให้ผมแล้วแหละ งั้นเดี๋ยวเราออกจากที่นี่กันเถอะ โอเค เหมือนเดิมครับ ค่อยๆนะครับ โอเค ตอนนี้ผมมาถึงบ้านหลังต่อไปและหลังนี้นะครับ ผมจำไม่ได้แล้วอะว่าหลังไหนมันมีซอมบี้อะ หลังนี้รู้สึกผมเคยสำรวจไปแล้ว และมันก็ โอเค ผมจำได้แล้ว หลังนี้เหมือนจะไม่มีของนะครับ อ่า ส่วนหลังต่อไป หลังนี้ หลังนี้เนี่ยมีซอมบี้นะครับ ผมเคยจุกมันทีหนึ่ง ผมจำไม่ได้ว่าตอนนี้ซอมบี้อยู่ไหน เดี๋ยวผมเช็คก่อน jump scare โอเค ไม่มี ใช่หลังนี้ป่ะ เออ ใช่ น่าจะหลังนี้แหละ เพราะมันออกมาจากห้องนี้นะครับ ผมว่า เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้ผมหิวน้ำ ตอนนี้ผมหิวน้ำนะครับ เดี๋ยวผมยืนจนมุมก่อน ผมจะใช้เทคนิคนี้นะ เทคนิคยืนจนมุม เพื่อเช็คซอมบี้ระหว่างที่ผมกินน้ำ มา drink ครึ่งหนึ่ง โอเค เช็ค map ก่อน รอบนี้ผมจะพยายามไม่เข้าเมืองนะครับ เพราะว่าเราเรียนรู้จากบทเรียนรอบที่แล้ว คือเข้าเมืองไปเนี่ย ซอมบี้เยอะมาก มีบ้านหลังตรงนี้ แล้วก็มีด้านหลัง โอเค งั้นเดี๋ยวรอบนี้เราจะขึ้นไปทางบนขวานะครับ เดี๋ยวรอบนี้จะขึ้นไปทางบนขวาแทนที่จะเข้าเมือง ดูซิว่าจะ work ไหมยังไง โอเค ค่อยๆไปนะครับ มืดเหลือเกิน โห ถ้ามันจะมืดขนาดนี้แล้วก็นะ โอเค ผมค่อยๆแล้ว วิ่งย่องอย่างเงี้ยแหละ มา โอเค ตรงนี้นะครับ ผมส่องก่อนเลย เช็ครอบตัว โอเค เหมือนจะไม่มีอะไรนะ รถเช็คได้เปล่าอ่ะ เปิดได้ป่ะ รถ โอเค interact นะครับ อ๋อ นี่ตรวจสอบรถ โอ้โห โอเค engine พังครับผม รถคันนี้ยังใช้งานไม่ได้ ปิดก่อน ตรงนี้ล่ะ มีอะไรไหม ประตู ประตูเปิดไม่ได้นะครับ ท้ายรถล่ะ เปิดได้ป่ะ ล็อกนะครับ เอ๊ะ ล็อกป่ะ อ๋อ ไม่ล็อก ไม่ล็อก อ๋อ แต่แค่ว่ามันไม่เล่นแอนิเมชันให้เราดู โอเค มีกระเป๋ากับ pop can empty ไม่เอาครับ ขี้เกียจ เก็บไปก็ไม่ได้อะไรนะครับ อ๋อ ผมก็ต้องฟังเสียงกันดีว่าเสียงไหนคือท้ายกระโปรงเปิด เสียงไหนคือท้ายกระโปรงปิด โอเค ผมเข้าใจแล้ว ค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ อย่างที่บอกนี่คือ on the job training นะครับ มา หลังนี้น่าจะเป็นบ้านหลังใหม่นะครับ โอ้ my god โอเค วิ่งออกไปเลยครับ บาย ไม่อยู่ครับ อย่างนี้ โอ้ มันข้ามรั้วมาได้ด้วยอ่ะ โอเค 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 อย่างนี้ อย่างนี้ ไม่ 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 ไม่ดีแล้วครับ ไม่ดีแล้ว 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 วิ่งไปให้ไกล โอ้โห นี่มีอีกสองตัว โอ้โห เฮ้ย คนนี้มีปืน เห็นป่ะ คนนี้มีปืน แต่มันกลายเป็นซอมบี้ไปแล้วอ่ะ โอ้ ตาย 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 ได้เวลาหนีผีกันอีกรอบครับ โอเค ผมวิ่งเลย ผมว่ามันอาจจะซ้ำรอยเดิมก็ได้นะครับ โอเค ไหนดูซิข้างหน้ามีอะไรเปล่า ไม่มี ข้างหลัง ซอมบี้เดินตามมา ก็ต้องวิ่งให้ไกลกว่านี้อีกนะครับ เช็คแบบเร็วๆก่อน โอเค มีบ้านอยู่ทางขวามือ ผมข้ามรั้วก่อนเลย โอ้โห ข้ามไม่ได้ด้วยนะ เหมือนจะเป็นกำแพงสูง แสดงว่าเหมือนเป็นโครงการหมู่บ้านทาวน์เฮาส์อะไรสักอย่างอะที่มันแบบก่อกำแพงสูงนะครับ ผม ผมข้ามไปไม่ได้เลยนะครับ กำแพงพวกนี้ อืม ข้ามไปไม่ได้เลย โอเค เหมือนเดิมครับ ย่อง ซอมบี้ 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 ยังไม่ลุกมาใช่ปะ โอเค ผมค่อยๆย่องแหละ มันได้ยินเราปะ ผมว่ามันได้ยินเราอะ เยอะอะ แถวเนี้ยเยอะ เนี่ยมาแล้วข้างหลังผม มาแล้ว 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 คนนี้เหมือนโดนอะไรปักหลังด้วยเห็นป่ะ น่าจะเป็นอาวุธนะครับ โอ้โห ผมกำลังคิดอยู่ ผมผลักมันล้มแล้วผมเก็บของมันตอนมันล้มได้ป่ะ อันนี้ผมสงสัยจริงๆเลย ถ้าได้นี่น่าจะ work นะ เดี๋ยวลองดูก่อน อยากรู้เหมือนกันว่าเกมนี้สมจริงแค่ไหนนะ ผมจะลองผลักซอมบี้ตัวนี้ให้ล้มนะครับ หนึ่ง สอง สาม ไม่ล้ม ไม่ล้ม โอเค ไม่เป็นไร ไม่ล้มก็ช่างมันครับ งั้น งั้นผมไปก่อนเลย งั้นผมไปก่อนเลย เพราะว่ามันไม่ล้มนะครับ โอเค ผมมาอยู่ซอยนี้แล้ว ไหนดูซิเป็นไง ผมมองดูก่อนรอบตัวนะครับ มีป้ายประกาศขายบ้านด้วยนะครับ for sale เออ ซอมบี้มาโว้ย อือหือ อันนี้เป็นบ้านสองชั้นนะครับ โอเค ผมเข้าบ้านก่อนเลย เข้าไม่ได้ครับ ประตูล็อก ซอมบี้มาแล้ว ซอมบี้มาแล้วโว้ซอมบี้มาแล้ว เยอะครับ เยอะ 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 เอ้ย ตัน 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 มันเป็นมุมบ้านครับ ตัน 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 เฮ้ย มีเสียง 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 อ๋อ เสียงซอมบี้ในบ้านนะครับ โอเค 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 หลังนี้ผมข้ามเลย หลังนี้ผมข้ามเลย มีคำเตือนแล้วนะครับ ว่าผมใช้กำลังปานกลางและ moderate exertion นะครับ ต้อง take a break แต่ผม take a break ไม่ได้ดิ ซอมบี้มาเป็นเบือเลยอะโอเคครับ ค่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราดูบ้านหลังถัดไปกันว่าจะมีอะไรหรือเปล่า มา อันนี้น่าจะเป็นราวตากผ้านะครับ ซอมบี้ตามมาข้างหลังสองตัว หลังนี้ซอมบี้เปล่า ไม่เห็นนะ แต่เป็นบ้านหลังเล็ก ผมไม่กล้าเสี่ยง ผมไม่กล้าเสี่ยงกับบ้านหลังเล็กนะครับ เพราะถ้าเกิดเข้าไปแล้วซอมบี้มันกระโจนเข้ามาได้ก็ จี จี jump scare ป่ะ โอเค เย้ย เย้ย ซอมบี้หน้าประตู โอ้โห คือเล่นกันอย่างนี้เลยอะ jump scare อะมีป่ะ มีป่ะ jump scare ป่ะ เนี่ย jump scare ป่ะ หน้าต่างเปิดได้ป่ะ ล็อกครับ บานนี้ล็อกครับ โอ้โห ตายแล้วหวา ผมว่าผมจุก น่าจะจุกซอมบี้ได้แล้ว โอเค เดี๋ยวผมเช็คหลังนี้ใหม่นะครับ เปิดได้ปะล็อก หน้าต่างล่ะ โอ๊ย ได้ครับ เดี๋ยวเข้าไป โอเค ไม่มีซอมบี้ปลอดภัย ปิดเลย เรียบร้อยครับ ผมรอดแล้ว เย่โอ้ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นอะไรบางอย่าง Metal Pipe ครับ มาแล้วท่อแป๊บผม Equip เลย นั่นแหละคุณผู้ชม สุดยอด Propane Torch เฮ้ย อันนี้จะเอา น่าจะเอาไว้ซ่อมรถได้นะครับ Propane Torch โอเค ไหนดูซิ ตู้ต่อไปมีอะไร ตู้นี้หมดแล้ว ตัวละครมัน โอเค หันยากเหลือเกิน มาแล้ว Welding Rod Small Metal Sheet ผมเก็บพวก Metal Sheet ไปก่อนแล้วกัน เพราะผมมีความรู้สึกว่าไอ้พวก Metal Sheet พวก Scrap Metal พวกเนี้ย มันน่าจะเอาไว้ซ่อมรถได้นะครับ Welding Rod ด้วย เก็บไปเลย โอเค ตอนนี้ผมก็กำลังนั่งพักอยู่นะครับผม ผมจะรอให้มันเป็นรุ่งเช้าก่อนนะครับ เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันมืด แล้วมันทำให้มองเห็นยากนะครับ และซอมบี้ก็อาจจะเยอะด้วย เดี๋ยวถ้าเกิดมันขึ้นมาตอนเช้าเมื่อไหร่เดี๋ยวผมตัดภาพกลับมาอีกทีนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เหมือนจะเป็นตอนเช้าแล้วนะครับ เพราะว่าทุกอย่างสว่างขึ้นแล้ว โอเค เหมือนกับว่าอันนี้ประตูพังแล้ว แน่นอนว่าข้างในก็ต้องมีซอมบี้นะครับ นั่นไงหนึ่งตัว ไม่อยู่ดีกว่า ผมไม่อยู่ดีกว่า ผมไม่เสี่ยงกับซอมบี้ในบ้านนั้นดีกว่านะครับ เอ๊ะ แต่จริงๆเรามีอาวุธ ผมว่าเราก็น่าจะ ลองดูนะ มาผมว่าผมโอเค ไม่ไม่ไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว ตอนแรกผมว่าผมจะลองแต่ว่าซอมบี้มันเยอะเกินไปแล้วครับ ฉะนั้นผมไปแล้ว ผมไม่อยู่แล้ว ผมไม่อยู่แล้ว คือถ้าหนึ่งหนึ่งผมได้อะแต่นี่มันไม่หนึ่งหนึ่งแล้วไง อันนี้ผมโดนลุม ถ้าผมไปก่อนดีกว่า โอ้ยเป็นฝูง เป็นฝูง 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 เฮ้ย รถ รถตำรวจ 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 เดี๋ยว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  มีอะไรป่ะ ไม่มี ไม่มี อันนี้ท้ายรถ First Aid เก็บ เพนครับ เพนเลย ไม่มีอาวุธ มี First Aid ก็ยังดีนะ ซอมบี้ป่ะ โห ผมเสียวจะมีซอมบี้จริงๆเลย โอเค เปิดได้ครับ ปิดก่อนเลย ดูซิมีอะไร มีเสื้อ บ้านนี้เปิดได้ป่ะ หนึ่ง สอง สาม โอเค ปิด อ๋อ ประตูนั้นพังนะครับ ก็ว่าอยู่ โอเค ผมเก็บของเท่าที่เก็บได้แล้ว ถ้าอย่างนี้ มันประตูสองชั้นน่าจะโอเคอยู่มั้ง แต่ผมต้องระวังประตูนี้ให้ดีอะ ทีวีมีอะไรเปล่า ทีวี ผมไม่รู้ทีวีมีอะไรเปล่า ปิดไปก่อนนะครับ ไม่เป็นไร ผมเช็ครอบตัวก่อน โอเค มีแต่เสื้อผ้า นี้มีอะไรป่ะ newspaper magazine แล้วก็มีเทป วี เอช เอส นะครับ ห้องนี้อ่ะ หนึ่ง สอง สาม โอเค duct tape First aid เก็บ โอเค แค่นี้พอ ไม่เก็บเยอะนะครับ ไม่เก็บเยอะ ไหนดูชั้นสองสิ หนึ่ง สอง สาม โอเค ผมไม่รู้ว่า ห้องไหนมีอะไรบ้างนะครับ นั่นในทีวีป่ะ พร้อม go โอเค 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 ดู alarm clock ดูเวลาได้ป่ะ alarm clock อ้าว alarm clock มีเวลาบอกนะครับ โอเค สวย ตอนนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่าเป็นเวลากี่โมง เก้าโมงสี่สิบนาทีนะครับ ด้วยการถือนาฬิกาปลุกก็ทำให้เรารู้เวลาได้ โอเค เปิดบานนี้ต่อหนึ่งสองสาม ห้องน้ำ หันหลังกลับก่อนเช็ค double check double check โอเคเช็คห้องน้ำก่อนครับเผื่อมียา นี่ไง bandage เก็บก่อนเลย เอ้ยมีเสียงประตูมีเสียงตู้ประตู ตู้บานไหนอะบานนี้ป่ะ เย้ยน่ากลัวจริง อันนี้ออฟฟิศไม่มีอะไรครับ โอเคห้องสุดท้าย หนึ่งสองสาม อืมอ๋อนี่ห้องเด็กนะครับ ดินสอไม่เอาไม่เอาโอเคหมดแล้วบ้านหลังนี้ผมไปแล้วผมไม่อยู่แล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปผมทิ้งของที่ไม่จำเป็นก่อน เริ่มจากการกิน อาหารก่อนเลย เพราะว่าน้ำหนักเราจะเต็มแล้วนะครับ สิบสี่จุดสี่ทับสิบห้า โอเค ผม เย้ยซอมบี้มาแล้ว ฟาดเลยครับฟาดเลย ฟาดเลยครับ อืมล้มครับ ล้มแล้วก็ต้องซ้ำครับ อีกรอบครับโอเคเรียบร้อย มี house key แต่ไม่รู้ว่าเป็นของบ้านหลังไหนนะครับช่างมัน โอเค โอเคครับ ซอมบี้เต็มบ้านแล้วหวะ เต็มบ้านแล้วหวะผมว่าผมไม่รอดแล้วคุณผู้ชมมันมาแล้ว standby ครับ รอรับแรงกระแทก แรงกระแทกโอเคล้มต้องซ้ำครับรู้จักไหมลีออนต้องซ้ำด้วยมีดอืมแต่ไม่ใช่มีดนี่มันท่อแป๊บครับเรียบร้อย ชุดตำรวจ bloody bloody เฮ้ยอันนี้อันนี้ไม่ bloody อันนี้ใส่ได้ เอ่อ wear เลย อันไหนไม่ bloody ผมใส่ให้หมด ส่วนพวก bloody เนี่ยผมกลัวว่ามันจะมีผลเสียก็เลยไม่หยิบมานะครับ โอ้โหเป็นตำรวจทั้งทีไม่มีปืนเฮ้ยอืม โอเค อีกสักรอบไหมผู้บ่าวทั้งหลายผู้บ่าวทั้งหลายครับ เฮ้ยมาเยอะเลยอะ ท่อผมจะพังยังอะ ไม่ได้เช็คเลยอะ ถ้าเกิดอาวุธผมพังก็งานเข้านะครับ บอกก่อนเลยเฮ้ย ไม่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  ไม่ไม่เอาไม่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  ฟันครับ เย้ยโดนกัดแล้ว ไม่ไม่ไม่เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเช็คก่อน Bitten เปล่ามี bitten ป่ะ เอ้ยเดี๋ยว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  bleeding เฉยๆ แค่ bleeding เฉยๆนะครับไม่มี bitten โอเคผมรีบหนีมา apply bandage ก่อน หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน bandage ด่วนครับ bandage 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 ยังดีนะ ผมยังไม่เห็นคำว่า bitten นะ คือถ้าเกิดมันมีคำว่า bitten เนี่ยแสดงว่าจบแล้วนะครับ โอ้แต่ผมว่าผมตายแน่เลย ดูสิ เห็นป่ะ health ลดรัวๆเลยอะ bandage ผมไม่มีนะครับ ตอนนี้ปัญหาใหญ่เลย มีไม่ครบ First Aid ผมทำอะไรได้ป่ะ First Aid อะผมมี First Aid อยู่ไม่ใช่เหรอ ใช้ได้ป่ะ First Aid ใช้ดิ ไม่มีให้ใช้เหรอ ทำไงอะโอ้จะตายแล้วอะเดี๋ยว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 ช้าก่อน ช้าก่อน โอเค bandage ครับ bandage อีก bandage อีก เร็วๆ disinfect disinfect คอไว้ ทันไหมทันไหม disinfect ครับ อันนี้ด้วย disinfect จะตายแล้ว มัน bleeding ไม่ ไม่ terminal damage ไม่ ผมว่าผมไม่รอดแล้ว มันไม่มีไอเนี่ย มันไม่มี bandage อะฉีกเสื้อ ฉีกเสื้อทันป่ะ ผมว่าผมไม่ทันแล้ว โอเค เรียบร้อยครับ ลาก่อน เอือ